สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาวิเคราะห์ไอดีนะฮะน้องๆทางบ้านกันต่อครับจะเป็นยังไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากไลค์ทำช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมในช่วงผ่านในส่วนของผลิต Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดได้เช่นกันเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะฮะสำหรับ ID นี้เนี่ย ก็ผมมองว่ามันเป็น ID ที่พลังค่อนข้างเยอะแล้วนะ เลเวล Master 204 VP 13 เลย ดูเดี๋ยวดูพลังรวมนะฮะ 49 ล้านก็ตีไป 50 ล้านแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นทีมนี้นะ เนี่ย 3 ตัวนะครับผม ก็ไม่รู้จะวิเคราะห์อะไรนะ ถ้าเป็นคลิปนี้ก็อาจจะเป็นรีวิวซะมากกว่านะฮะ เพราะว่าตัวละครค่อนข้างเก่ง แล้วปกติผม นะครับวิเคราะห์เนี่ยก็จะวิเคราะห์แค่ สำหรับ ID ที่พลังน้อยๆเพิ่งเริ่มเล่นอะไรเงี้ยนะฮะ แต่นี่คือ ID ที่เขาเล่นเป็น คือ เล่นเป็นแล้วนะ ถ้ามองจากตรงนี้คืออัพเป็นแล้วเล่นเป็นแล้ว แล้ว วิเคราะห์เนี่ยมันจะวิเคราะห์ลำบาก เพราะว่า มันก็ไม่รู้จะวิเคราะห์อะไรนะ ถูกไหมครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวคร่าวๆกันแล้วมี Dynamax ด้วยนะเนี่ย ตอนนี้เนี่ยทีมที่เขาเล่นอยู่เนี่ยก็จะเป็นมิวทูเกราะ Master แล้วก็โฮโอ Dynamax กับไวท์ Dynamax ใช่ไหม ก็คือ 3 ตัวแรกแหละนะครับ ที่พลังเยอะสุดก็ตีไป 50 ล้านนะ จริงๆแล้วนะฮะ ถ้ามองจากทีมเนี่ยนะฮะ ถามว่าทีมผสม อยู่รอดไหมก็อยู่รอดได้นะ แต่ว่า ในเมื่อคุณมีทั้งแบ็คทั้งไวท์ทั้งยูโนวาผมคิดว่าน่าจะเล่น นะครับ เป็น full Black White มากกว่านะ จริงๆอ่ะ ไอคิวเรมยูโนวานี่ ทำเป็น Master ก็ได้นะ แล้วก็ Black White เป็น Dynamax ก็ได้นะครับแต่คราวนี้เนี่ย ถ้าดูจากการอัพ skill อัพพลังแล้วเนี่ย มันเทไปทาง โฮโอนะครับร่างนี้เลย ร่าง Resonance Dynamax ซะมากกว่า ซึ่ง stat เนี่ยอัดค่อนข้างโหดนะฮะ ยัดไบแม็กไป 3,000 นะฮะ ค่อนข้างเยอะ นะครับ ขอดูตัวละครเป็นตัวตัวหน่อยแล้วกัน อาวุธดาวเนี่ยโอเคแล้วนะครับ ไม่ต้องปรับอะไรเลยนะฮะ อาวุธดาว สร้างความเสียหายทุกครั้งจะเปลี่ยนความเสียหาย 30% เป็นเรื่องของตัวเองนี่ถือว่าดีแล้วนะฮะ Power Scrub 2 ดาวนะฮะ ส่วนกล่องเนี่ยแหละ ไอ้กล่องตรงนี้เนี่ยต้องรอกิจกรรมนะครับ ไอ้ หมู่เกาะท้าทายนะครับ แล้วก็ไปฟาร์มกล่องตัวนี้มาอัปเกรดเพิ่มนะครับ ตอนนี้มันแค่บวก8ใช่ไหม แต่นี่มันเป็นแค่ส่วนน้อยนะฮะ แล้วก็พวกริบบิ้นนี่คืออัพเต็มแล้วนะ ริบบิ้นตำนานนี่คือดีเลยแล้วครับ แล้วก็ด้านในเนี่ย ก็จะมีในส่วนของการอัปเกรดด้วยนะครับ ดวงตราตรงนี้ เนี่ยก็จริงๆมันก็อัพต่อได้นะ เนี่ย ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันตรงนี้นะ อ่ะต่อมานะครับผมก็ ริบบิ้นนี่ใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็ คะแนนผูกพันนะครับไอชะตาโปเกมอนตรงนี้ก็จับครบแล้วนะฮะ ตอนนี้ปลดอยู่แค่2ตัวนะ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็แนะนำให้ปลดฮีทรานเพิ่มนะตรงนี้นะ จริงๆฮีทรานมันหาง่ายนะก็ไม่ได้ยากนะครับแค่ถ้าเกิดว่าเราไม่รอสุ่มกาชาเราก็ใช้เศษ12,000มาปลดก็ได้แถวล่างเนี่ยโซกาเลโอทาปูโคเคโคกับ เดนจูโมคุก็ปลดได้เหมือนกันนะกระดิ่งตัวนี้มันซื้อได้ใน ร้านค้าสหพันธ์อยู่แล้วเนาะตรงนี้แนะนำให้มาปลดเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันสามารถดันพลังได้อีกแหละนะครับอันนี้เป็น basic ทั่วๆไปนะครับ ส่วนไอ้นี่น่าจะอัพเต็มแล้วแหละไม่น่ามีปัญหาอะไรปะเต็ม max เต็มเหนียวนะฮะโหดจัดนะฮะ คุณสมบัติเนี่ยนะครับอันนี้เปลี่ยนนิดนึงนะฮะคุณสมบัติที่2เนี่ยนะครับมันเป็นสถานะนี่เหรอขอดูก่อนคุณสมบัติที่2เนี่ยนะฮะ ถ้าตามความคิดของผมนะก็คือผม อยากให้เป็น adaptability นะครับที่เป็นกรอบสีม่วงนะ ที่เหลือโอเคนะอันนี้เน้นคลินะครับ damage คลิเหรอ คุณสมบัติที่3เป็นคลิได้ไหมได้นะแต่ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมจะใช้ explosive power นะ ถ้าความคิดส่วนตัวนะ แต่ถ้าเน้นคลิก็ได้ครับก็ไม่น่ามีปัญหานิสัยนี่ถือโอเคแล้วนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของDynamax Level 120เนี่ยมันก็จะอัพได้ถึง 20% นะครับ คะแนนผูกพัน 1,000 โอ้โหเต็ม max แล้ว โอเคเต็มเหนียวอันนี้จะได้120ตามเลเวลเนาะอันนี้ก็ 1,000 skill ตรงนี้ อ่ะ skill ก็อัพดีแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรที่จะตินะครับตรงนี้อัพดีแล้ว เครื่องประดับอ้าวประดับยังใส่ Supreme หมดเลยประดับเนี่ยใช้บัวแดงแล้วนะครับจริงๆใช้บัวแดงก็ได้นะจะใช้ประดับเซตโฮโอก็ได้นะครับหรือทันเดอร์ก็ได้ แต่ว่าอย่าให้เป็นบัวแดงไปเลยนะฮะอ๋อบัวแดงไปอยู่กับไว้ใช่ไหม จริงๆทำบัวแดงเล่นได้เลยนะครับระดับพลังประมาณนี้ใช้บัวแดงเล่นดีกว่าผมว่าเถื่อนกว่านะ Supreme เนี่ยมันเป็น basic แล้วนะฮะคือระดับ โฮโอ Resonance Dynamax เนี่ย ไม่ต้องใช้ Supreme แล้วครับใช้บัวแดงเลยนะครับผมตรงนี้ไปทำบัวแดงแล้วก็นี่40แล้วก็อัปเกรดยัง อัปเกรดแล้วเนาะโอเคโถเต็ม max เลยว่ะสุดยอดโอเค อันนี้ก็ถือว่าเอาอัพไปถึงขั้น3มั้งเหรอจริงๆมันไปได้อีกนะเนี่ย อ่ะโอเคตรงนี้โฮโอเนี่ย ค่อนข้างดีนะทำมาดีละ มิวทูเกราะเนี่ยนะครับใส่ Next Gen Armor จริงๆ Next Gen Armor อัพได้อีกนะครับแต่ว่ากิจกรรมมันผ่านแล้วแหละ อ๋อ Ribbon Master ยังอัพไม่เต็มครับไปอัพ Ribbon Master ต่อนะฮะ อัพให้มันเหมือนกับ Dynamax อะโฮโอนะฮะ จะดีหน่อยนะครับแล้วก็ คุณสมบัติถูกนะครับโอเคคุณสมบัตินี้ใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็สายฟ้ายัดไป1เอ้าสายฟ้าทำไมยัด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมิวทูเกราะ เดี๋ยวมิวทูเกราะมันไม่ใช่สายนี้นี่ มิวทูเกราะมันไม่ใช่สาย ATK ไม่ใช่เหรอ มันเป็น Special Attack ไม่ใช่เหรอครับ แต่ว่าทำไม ตัวละครไปอัพ ATK ตั้ง 185 นะ อันนี้อาจจะอัพผิด มีอยู่ 2 อย่างครับ ก็คือ อัพผิดแต่แรกกับถ่ายโอนพลัง หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าจริงๆ 185 ATK เนี่ยควรมาอยู่ Special Attack จะดีกว่านะฮะตรงนี้ มีผิดนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ คะแนนผูกพันนี่ไม่ต้องพูด แล้วก็ความสัมพันธ์อ้าวโหความสัมพันธ์นี่ขาดเลยนะ ก็ต้องไปหาซีการ์ดนะครับกับมิวทูมานะครับ เพื่อมาปลดนะ แล้วก็ด้านบนอีก โอ้โห ถ้าปลดตรงนี้ได้ก็จะได้พลังค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าระดับ master นะครับ เราเล่นมาพลัง 40-50 ล้านเนี่ย ถ้าเกิดปลดเปอร์เซ็นต์ได้เนี่ย มันจะได้พลังเพิ่มอีกเยอะเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ปลดให้ 1,000 แล้วกัน skill ลึกลับอันนี้ไม่ติแล้วกัน ถือว่าโอเคเลยใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ อาวุธ โอเค ใส่เป็น Supreme อีกแล้วใช่ไหมโอเค Supreme ก็ Supreme ครับใช้ไปก่อนได้นะ แต่จริงๆนะครับมิวทูกรอบผมแนะนำให้ใส่ Thunder นะฮะ โหดนะครับผมบอกเลยว่าโหดมาก Thunder อ่ะมิวทูกรอบมีปรับนิดหน่อย ส่วนไวท์ไดแม็กเนี่ยนะครับ เหมือนจะเป็นตัวชูโรงเขาแต่ว่าพลังเขาน้อยนะ ถ้าเทียบกับโฮโอ เอ้า ดูดิ คือเขาตั้งใจที่จะอัพเพื่อให้ stat มันขึ้นหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ นิสัยไม่โอเคนะฮะ นิสัยของ ไวท์เรโซแนนนะฮะ ไอ้ไวท์คิวเลมมาสเตอร์ไดแม็กโอ้ปวดหัว อ่านยากนะครับ นิสัยยังไม่โอเคนะครับ จริงๆ ถ้าจะจัดก็คือจัดโบราณไปเลยนะฮะ ส่วนคุณสมบัติเนี่ยได้นะครับ ประมาณนี้ได้ ส่วนสายฟ้าเนี่ยทำไมถึงยัด ATK ผมไม่เข้าใจนะ หรือจะยัดให้พลังมันเพิ่มมันไม่ได้ใช้ ATK ครับสำหรับ ตัวไว้นะ คือ damage หลักๆ มันอยู่ Special Attack นะฮะทำไมเราไม่เอา 201 นะฮะ มาอยู่ที่ Special Attack ไม่นั้นนี่ได้ประมาณ 300 เลย ตรงนี้อัพผิดนิดหน่อยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไป โอนถ่ายพลังหรือเปล่า หรือไม่รู้นะ นี่ผมไม่แน่ใจต้องถามเจ้าตัวอีกทีนึง นะครับ แต่ว่าก็เสียดาย stat เหมือนกัน skill ลึกลับนะครับ มีสังเคราะห์แสงเลเวล 3 หลุดมา 1 ตัวนะครับ ถ้าเอาออกได้แล้วทำไปเลเวล 4 ได้ก็จะดี ส่วนไอ้กำปั้นเนี่ยกำปั้นตัวนี้ไม่ได้ใช้ครับ ไม่ได้มีผลเลยนะฮะไวคิวเลม Master Damac ไม่ได้ใช้ Power Upgrade ที่เป็นขั้น 5 ที่เป็น ATK นะครับ อันนี้ก็คือจะฟาวไป ก็ไปหาวิธีเอาออกแล้วกัน หรือเอาหาอะไรมากดทับก็ได้นะ ตรงนี้ อ่ะโอเค นี่แหละประดับใส่ บัวแดง โอเค แบบนี้ดิ มันต้องแบบนี้ครับ อัปเกรดอีกหน่อย มันต้องแบบนี้ครับ อ่ะนี่คือ3ตัวที่เขาเล่นปกตินะครับคราวนี้เนี่ยจริงๆเจ้าแบ็คก็เล่นได้เหมือนกันเนาะแบ็คเนี่ยนิสัยไม่ดีนะ นิสัยไม่ดี คุณสมบัติดีนะครับ สายฟ้านี่ผมคิดว่าเขาแค่ล้างไว้ skill ลึกลับ ใส่เป็นเซตวอลคิงก็ได้นะครับถ้าจะปั้นต่อก็ได้ยูโนวงยูโนวาใต้ดิน ใต้ดินเนี่ยน่าปั้นมากๆนะผมบอกกันเลยใต้ดินเนี่ยถ้าเกิดปั้นเนี่ยนิสัยเงี้ยโอเคแล้วนะครับแล้วก็ไปยัดสายฟ้านะครับ แล้วก็ใส่ท่อนไม้ดาวถือว่าดีเลยนะฮะ แล้วก็ คุณสมบัติเนี่ยไปเปลี่ยนที่2นิดนึงนะฮะ เจ้าของเขาอยากจะเล่นใต้ดินด้วยนะครับถามว่าใต้ดินก็เอามาเล่นได้นะ เอามาเล่น จริงๆอ่ะถ้าเกิดผมเล่นทีมผสมนะผมอยากจะเล่นโฮโอ มิวทูเกาะแล้วก็ใต้ดินมากกว่านะ ไอ้พวกตระกูลแบ็คไวท์ผมต้องการให้มันเล่นด้วยกันมากกว่าจริงๆแบ็คไวท์มันควรอยู่กับแบ็คไวท์แล้วก็ยูโนวามากกว่านะครับจริงๆไวท์มันไม่น่าโผล่มาอยู่กับพวกโฮโอกับมิวทูเกาะไงตัวที่โผล่มาอยู่อ่ะน่าจะเป็นใต้ดินมากกว่าผมว่าใต้ดินแม่งเถื่อนกว่านะฮะโอเคใส่เป็นเซต Eternal Eye ก็ได้ครับจะถึกหน่อย โอเคแล้วโอ้โหนี่ตีบวกไม่ได้ตีบวกเลยใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวตีบวกหน่อยนะอาจจะเป็นไม่ใช่ตัวหลักนะจริงๆปั้นขึ้นมาได้เลยนะ ตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆแล้วตัวละครเขาค่อนข้างเยอะนะครับสามารถเล่นได้หลายทีมเหมือนกันจะเป็นมิวทูเกาะแล้วทีออสและจีไอก็ได้แต่ว่าออสอาร์ตมันบางเกินไปผมคิดว่ามันไม่สุดมากกว่า อยู่ในทีมผสมอ่ะมันเล่นได้สุดกว่า ถ้าเป็นผมนะผมแนะนำให้เล่นโฮไดแม็กตัวนั้นนะมิวทูเกาะแล้วก็ใต้ดินผมว่าไปได้ไกลกว่าแต่ว่าโอเคใต้ดินมัน6ล้านไว้ไดแม็ก มัน13ล้านมันก็ต่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะ ก็ลำบากใจเหมือนกันถ้าเกิดจะต้องสวิตช์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนตัวละครอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับก็ปกตินะครับเป็นตัวละครปกติทั่วๆไปนะฮะหลักๆก็จะใช้เป็นตัวบนซะมากกว่า โอเคไหมตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับผมกดคร่าวๆ ส่วน ชุดแฟชั่นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยวีประมาณนี้ชุดแฟชั่นเยอะอยู่นะ จริงๆชุดแฟชั่นก็เยอะแล้วนะครับ20กว่าชุดถือว่าโอเคแล้วนะ ไม่มีอะไรที่ต้องแก้นะครับตุ๊กตาโหตุ๊กตาเยอะมากนะ ตุ๊กตา7ตัวเลยนะถือว่าเยอะมากๆนะครับไม่เคยรีวิวแล้วเจอ7ตัวมาก่อนนะ แล้วก็ สัตว์ขี่ก็ขี่เป็นไคโอก้าถือว่าใช้ได้เลยนะครับตรงนี้ ในส่วนของการอัปเกรดเนี่ยคิดว่าน่าจะอัพเต็มที่แล้วแหละพวก skill นะเลเวลโอ้เลเวลยังไม่100นะครับยังมีตรงนี้หน่อยนึงนะครับ3ยิมนี้ครับเชียร์หน่อยนะครับเชียร์3ยิมนี้นะครับให้เต็มแล้วกันนะเพื่อที่จะได้ยัด core skill ได้นะฮะ แล้วก็เรื่องการล้างนะครับก็ยังมีล้างไม่เต็มนะมีนิดๆหน่อยๆนะครับยังมีจุดโบดนิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยยังอัพสีทองไม่เต็มก็ไปอัพเพิ่มได้ตรงนี้ไม่มีปัญหาส่วน core skill เนี่ยก็ยัดสีทองให้หมดนะมีม่วงแซมได้ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดมีสีทองก็อัพต่อนะครับผมคิดว่าสีทองมันออกผลได้ดีกว่านะครับส่วนเรื่องพรสวรรค์เนี่ยอัพให้เต็มไปให้หมดนะครับแล้วก็เลือกสายเลยนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอัพเนี่ยเราลงโปรโมทไวบ่อยแล้วก็ลงอัพโปรโมทไวเนาะ แต่นี่ คนนี้เขาเล่นเยอะมากนะครับเขาอัพเกือบหมดแล้วก็แนะนำตรงนี้ครับอันนี้ถ้าเกิดเล่นสายไหนอัพสายนั้นนะ แล้วก็ตรงไหนอีกเนี่ยสร้อยข้อมือโอ้โหสร้อยข้อมืออัพเกรดแล้วนี่ใช้ได้นะโอเคตรงนี้แจ่มนะครับผมโอ้โอเคเลยไปได้สุด แล้วก็เส้นทางเทรนเนอร์นะครับเส้นทางเทรนเนอร์เนี่ยจะมีแค่ล้างให้เต็มไม่เฉย ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ดาวปรารถนา โอเคเปิดหลักๆก็3ดาวปรารถนาก็ใส่สีทองนะครับหลักๆเลยขอดูดาวปรารถนาหน่อยดิ อันนี้ดีครับ อันนี้ได้ครับ ได้ อยู่นะครับโอเค เช็คก่อนบางทีแบบเราไปใส่ดาวปรารถนาผิดนะฮะอันนี้ก็ได้ครับ ธาตุน้ำ มาจากไหนเอ่ย อันนี้อาจจะหลุดมาอาจจะใส่แค่เพิ่มพลังเฉย ถ้ามีที่ตรงกับธาตุก็เปลี่ยนนะครับตรงนี้อย่าไปอะไรมากนะมันไม่ได้ อะไรขนาดนั้นนะครับอันนี้ไฟโอเค อันนี้ได้ครับ โอเคหลักๆได้โอเคมีแค่เจ้าไว้แหละที่ แปลกๆนะฮะตรงนี้ ที่เหลือเนี่ยก็ไม่น่ามีอะไรนะครับเทคโนโลยีทีม หลักๆก็น่าจะมีเรื่องการจัดตัวจัดทีมเล็กน้อยสนามรบ ยังมีเส้นนี้ยังมีเส้นนี้ครับยังไม่ได้เคลียร์ แล้วก็อัปเกรดก็ยังได้ไม่เยอะมากนะครับตรงนี้ ก็หลักๆนี่ก็จะประมาณนี้ครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมเชียร์ ให้เอาใต้ดินมาเล่นดีกว่านะเป็นผมเล่นใต้ดินดีกว่าเถื่อนกว่า นะครับถ้าโฮโอเนี่ยแม่ง เล่นได้ทุกทีมเลยมิวทูผมเคยเล่นนะครับผมเลยเล่นเป็นมิวทูเกราะโฮโอแล้วก็ใต้ดินนี่คือเถื่อนมากๆนะ เพราะว่าในบรรดา3ตัวที่เกิดที่ตัวที่ผมเชียร์เนี่ยนะครับมิวทูเกราะเนี่ยไม่ใช่โฮโอเนี่ยจะมีตัวเป็นตัวที่อัปเกรดได้สุดมากๆนะครับไหนจะเป็นร่าง Resonance ไหนจะเป็น Dynamax นะครับจะค่อนข้างสุดกว่านะครับใต้ดินเพราะใต้ดินเขามีแค่มาสนะแล้วก็มิวทูเกราะเขาก็มีแค่มาสนะครับผม แต่ในทางกลับกันครับถ้าเกิดว่าเราสวิตช์นะครับ ไปเล่นทีมแบ็คไวท์เนี่ยทีมที่2ได้นี่ทีมที่3อย่างเงี้ยถ้าเราเล่นทีมนี้ได้ไหมได้ครับแต่ต้องเป็น Dynamax ทั้ง2ตัวแล้วก็ตรงกลางเนี่ยให้เป็น Master นะครับ ก็ผมเคยรีวิว ID ที่เป็น Master 3ตัวคือเถื่อนมากๆนะพลังเนี่ยแค่10กว่าล้านเองแต่เถื่อนมากๆนะครับอันนี้30ล้านอัพต่อจริงๆอัพต่อได้เลยนะ ไม่น่ามีปัญหานะครับ ส่วนทีมผสมเนี่ยนะครับ ไม่อยากให้เอาไว้มาเล่นอะไว้มันดูผิดปกติอะ มันไม่ค่อยเข้าพวกนะครับกับพวก2ตัวนี้สักเท่าไหร่ถ้าเป็นใต้ดินเนี่ยน่าจะดีกว่านะแต่ก็พิจารณาเอาแล้วกันนะฮะในส่วนตัว อาจจะเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ อะไรประมาณนี้ จริงๆ ปรับนิดปรับหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิว ID เทพๆแล้วกัน เท่ๆเทพๆแล้วกันนะ ก็ถือว่าประมาณนี้แชร์ตัวละครแชร์เทคนิคการอัปเกรดกันเนาะตรงนี้ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ไม่น่ามีอะไรละนะครับ ส่วนทีมอื่นก็ไม่ได้แนะนำให้เล่นนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้แหละ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ อ๋อใช่อย่าลืมบริเวณนะ ผมลืมบริเวณไป บริเวณเราก็เลือกใส่นะครับ ที่มันเป็น ฟื้นฟูหรือเพิ่มพลังโดยรวมนะครับ อย่าเพิ่งไปเจาะจงท่าใดท่าหนึ่งนะฮะ ผมว่าบริเวณอย่างเงี้ยมันจะมีประโยชน์กว่านะครับ รวมถึงโปเกมอนช่วยเหลือนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นพวกเลจิกิกัสนะครับ มันจะทนต่อ turn ได้เยอะกว่า แล้วก็แถมอีกนิดนึงนะฮะ ก็จะเป็นพวกสัตว์พิกไอสัตว์ไอ้นั่นนะที่มันอยู่ในรั้วนะฮะ ตัวนี้ก็หาพวกที่มันเพิ่ม buff ดีๆหน่อย อย่างเงี้ยซุยคุนก็เล่นได้ครับ ไลโคเนี่ยได้นะ อ่ะโอเค